สนับสนุนโดยน้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด ผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส เอาละครับท่านผู้ชมครับหนึ่งเมนูนี้ผ่านไปแล้วนะครับเรียกว่าเป็นเมนูเตรียมตัวฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันครับแล้วก็เมนูที่2ครับเรียกว่าเป็นเมนูที่ ทานแล้วเป็นเคล็ดก็ได้นะครับหรือกินแล้วเป็นเคล็ดก็ได้นะครับว่าเราจะเฟื่องฟูทำให้ชีวิตเบิกบาน แล้วก็เป็นเมนูส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หรือใครจะทำเสร็จแล้วเนี่ยเอาไปฝากเพื่อนเอาไปฝากผู้ใหญ่ก็ได้นะครับข้าวฟูปลาฟูครับ มาดูกันเลยครับผมมีข้าวหอมมะลิแดงเป็นตัวเอกครับคือข้าวฟูข้าวฟูทำยังไงใช้ข้าวหอมมะลิแดงหุงสุกนะครับตากให้แห้งเลยเหมือนเนี่ยให้ร่วนๆแบบนี้เลยครับเป็นเม็ดๆอย่างนี้พอได้แห้งแบบนี้แล้วเก็บใส่ถุงใส่ตู้เย็นไว้เลยและนี่แหละครับเอาออกจากตู้เย็นก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมจะตั้งน้ำมันแล้วก็ทอดให้ข้าวฟูนี่ข้าวฟูอย่างหนึ่งแล้วนะครับปลาฟู ปลาผมใช้นี่ ปลาดุกย่างครับเดี๋ยวเราจะมาแกะเอาแต่เนื้อแล้วก็ทอดให้ฟูเอามาผสมกับข้าวแล้วก็ทานเป็นของทานเล่นกันสำหรับช่วงที่ทำให้ชีวิตเบิกบานเฟื่องฟูในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เดี๋ยวเอาน้ำมันใส่ก่อนครับเพราะเมนูนี้ต้องใช้น้ำมันที่ทำให้ของทุกอย่างฟูนะครับ ผมเปิดง่ายเลยครับน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นนะครับเรียกว่าเปิดง่ายใช้คล่อง ผมใส่เยอะนิดนึงนะครับเพราะอยากจะให้ฟู เสร็จแล้วมันอย่างอื่นเนี่ยมันค่อนข้างจะง่ายแล้วมาที่ยากอยู่อย่างเดียวครับคือ นี่ ปลาครับ ปลาดุกย่างซื้อสำเร็จมาเลยก็ได้นะครับแบบที่ผมซื้อมาแต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่สุก เราก็ต้องไปนึ่งให้เขาสุกซะหน่อย นะครับอันนี้สุกมาเรียบร้อยเราก็จะแกะเอาแต่เนื้อแล้วครับ แล้วก็มายีกัน นี่ เปิดน้ำมันรอไว้เลยครับ สำหรับให้น้ำมันร้อนรอไว้เวลาซื้อก็เลือกตัวที่เขามีเนื้อเยอะหน่อยคือใหญ่ๆหน่อยนะครับพอเล็กๆเนี่ยเวลาทอดไปแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าเราจะไม่ได้เนื้อนะครับเวลาเรายีอย่างนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็ใช้แต่นี่หมดเลยนะครับเนื้อทั้งนั้นเลย นะครับ หนังไม่เอานะครับ หนังเนี่ยเวลาลงทอดแล้วเนี่ยเขากระเด็น โดนน้ำมันแล้วก็กระเด็นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปหมดเลยก็ต้องระวังนะครับเวลาทอด นั่นก็ทำฟูแบบนี้ไปกระดูกเล็กๆก็เดี๋ยวเลือกออกครับเวลาเรายี ก็ระวังนิ้วมือหน่อยเวลาเรายีเขาอาจจะทิ่มได้โอ้โหได้เนื้อเยอะเหมือนกันนะตัวหนึ่งเนี่ย ถ้าใครชอบกินหนังปลาทอดเนี่ยนะ เอาชุดเนี้ยทอดลงไปด้วยได้หลังจากที่เราทอดเนื้อแล้วนะครับตัวนี้ก็จะทำให้เขากรอบแล้วก็มาแนมของที่เราชอบหรือว่า แนมแกงแนมอะไรที่เราชอบได้เลยเป็นหนังปลากรอบครับ โอเคทีนี้เรามายีครับค่อยๆยีแบบนี้ ทีนี้ยีแบบนี้ก็ต้องระวังมือนิดนึงนะครับเพราะว่า อาจจะไปเจอพวกก้างเล็กๆก็ได้ ก็ยีให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะครับเวลาเนื้อปลาเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเราก็ทยอยเห็นก้างแล้ว ทยอยหยิบออกเก็บออกแบบนี้ จะช้านิดนึงก็ตอนที่เราทำปลานี่แหละครับก็ต้องเดี๋ยวยีแบบนี้ไปก่อน เอาละครับผมพยายามเย่อก้างปลาเกือบหมดแล้ว เราก็ทีนี้เรียกว่ามาทำให้เขาแยกออกจากกันนะครับเมื่อกี้ผมบีบแล้วหาไปด้วยแล้วบีบไปด้วยหาก้างปลาไปด้วยบีบไปด้วยเราก็พยายามแยกๆแบบนี้ครับ นี่แยกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ผึ่งไว้สักแป๊บหนึ่ง นี่ เดี๋ยวเราก็มายีเข้าใหม่อีกรอบหนึ่งให้เขาแห้งทีนี้เรามาดู ใบมะกรูดนะครับ ที่เราต้องใส่ลงไปด้วย ระวังเวลาใส่ลงไปถ้ามีความชื้นเนี่ยเขาก็จะกระเด็นน้ำนะครับ ก็ให้รู้ว่าเราต้องระวัง โอเค นี่เลยครับ เดี๋ยวกรอบแล้วเรามาหักทีหลังได้ใบโหระพาครับ เวลากรอบแล้วเนี่ยเขาจะหักง่ายเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปตัดเป็นชิ้นเล็กๆพวกนี้ไม่ต้องใช้น้ำมันแรงเหมือนกับเราทอดข้าวนะครับ เราก็เก็บไว้ที่หลังสุดเลย เอาละครับ เอาละครับน้ำมัน ลองนิดหน่อยลองน้ำมันครับนี่อย่างนี้ โอ้น้ำมันร้อนฟูลดไฟ โอเคนี่ครับ เอาข้าวมาใกล้ๆ แล้วก็ใส่ลงไป ทอดให้ไฟแรงแล้วฟูอย่างนี้นะครับ ให้เขาหมดเสียงหน่อย ฟูฟ่องอย่างนี้ครับ เอาละครับเดี๋ยวเอาปลามายีเพิ่มครับข้าวเราได้แล้วปลาผมอยากจะให้เขา แห้งๆแล้วก็เป็นตัวเล็กๆเพราะ เวลาเป็นก้อนใหญ่ๆเนี่ยน้ำมันความร้อนจะกระจายตัวของเนื้อปลาไม่ได้ดีเท่าไหร่เดี๋ยวจะเป็นก้อนๆกันนั้นเรารอสักหน่อยครับเนี่ยพยายามทำแบบนี้ไว้ให้เขายีเป็นเล็กๆๆก่อน พยายามเกลี่ยอย่างนี้นะครับเบาๆมือไปเรื่อยๆ ลองดูครับ เอาละทอดแบบนี้ให้เขาเงียบเสียงแล้วก็ให้เหลืองหน่อย พลิกหน้านิดนึง โอเค พักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันจากนั้นเสร็จแล้วเราก็ โปรยต่อครับ โอเคเงียบเสียง โอเคผมปิดไฟแล้ว ทีนี้ก็เหลืออันที่เราจะต้องใส่ก็คือใบมะกรูดผมปิดไฟไปแล้วนะครับ นี่ เขาจะได้ไม่กระเด็นใส่เราเหมือนกันครับเงียบเสียง เห็นไหมครับเงียบเสียง โอเคทีนี้โหระพาครับอันนี้โหระพานี่ชื้นหน่อย ต้องมีเสียงเยอะนิดนึง ให้นิ่งเสียงเหมือนเดิมนะครับ เรียบร้อยนิ่งเสียง โอเคเรียบร้อย เอาปลากับข้าวเท่ากัน เขารวมกันอย่างนี้ครับกรอบเลย ที่เราจะใส่คือหอมแดงครับ นี่ หอมแดงใส่ลงไปใบมะกรูดที่เราบอกเมื่อกี้ ใส่ลงไปด้วยครับแล้วก็พริกหั่นหน่อย เอาเม็ดออกซะหน่อยครับ โอเคแบบนี้ ใส่ลงไปเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมีเกลือ แล้วก็น้ำตาลทรายครับ แล้วก็เคล้ารวมกันครับ ฟูฟ่องกรอบเลยละครับนี่ฟูฟ่องเฟื่องเลย ทีนี้เราจะเติมเค็มเติมหวานก็เอาตามสะดวกเลยนะครับ ใบโหระพา เอาละครับ แบบนี้ก็จะแบบแห้งแล้วอยู่ได้นานเลยเวลาเขาก็เคล้าข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับให้น้ำตาลเกลือเคล้ารวมกันก่อน เรียบร้อยครับ นี่แหละครับ ข้าวฟูปลาฟูครับเรียกว่าเป็นเมนูที่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันครับเดี๋ยวมาชิมครับ ยังไงก็ต้องชิมก่อนละครับทำเองยังไงก็ต้องชิมมันมีพริกมันมีปลาหอม มันจะออกเค็มหน่อยนะท่านผู้ชมครับตามด้วยหวานเล็กๆความหอมจากความกรอบของข้าวความกรอบของปลาดุกฟูแล้วก็เครื่องพริกกรอบนะทำให้มันมีรสชาติเพิ่มขึ้นมีเผ็ดร้อนขึ้นมาหน่อยไปปลายนะครับถ้าใครชอบก็เนี่ยแบบนี้แต่งไปด้วยแล้วก็กัดเคี้ยวไปด้วยก็ได้เลยนะครับเรียกว่าเป็นของเอาไว้กินเล่นดีกว่าอย่างนี้นะครับใครก็ตามที่อยากจะทำก็ง่ายครับหรือเราจะเพิ่มถั่วทุกชนิดที่ชอบนะครับ คั่วหรืออบให้กรอบเรียบร้อยก่อนแล้วก็ชอบใหญ่ก็ใช้แบบใหญ่ๆทั้งครึ่งเม็ดหรือเม็ดหนึ่งก็แล้วแต่นะครับหรือจะเป็นสไลด์แบบอัลมอนด์ก็ได้หรือจะเป็นมะม่วงหิมพานต์ทอดกรอบแล้วก็ได้นะบดแล้วก็ใส่ลงไปเคล้ารวมกันแค่นี้เองครับถ้าใครไม่ชอบปลาดุกอาจจะเป็นปลาทับทิมก็ได้ที่ทำฟูแบบนี้แต่ต้องทำสุกนะครับโดยการย่างหรือนึ่งก่อนหรือปลากระพงก็ได้ข้าวอยากจะเป็นสีขาวก็ใช้เป็นข้าวขาวธรรมดาครับแต่นี้เป็นข้าวหอมมะลิแดงอย่าลืมนะครับข้าวเอาไปทำสุกก่อนแล้วเอาไปตากแห้งแล้วก็เก็บไว้นะครับแล้วเวลาจะใช้ก็เอาข้าวแห้งมาทอดฟูอย่างที่ทอดให้เห็นเมื่อกี้นี้ก็เป็นใช้ได้เลยนะครับเอาละท่านผู้ชมครับ2เมนูจบเรียบร้อยแล้วแต่เนื่องจากสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายของปีแล้วเร็วมากๆเลย1ปีเราเดินทางกันมาจากวันที่เรียกว่ามกราเนี่ยพูดแป๊บเดียวเองกลายเป็นธันวาวีคสุดท้ายของเราอีกแล้วที่เราจะต้องได้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วเฉลิมฉลองในเทศกาลนี่แหละครับปีใหม่ที่จะมาถึงยอดเชฟไทยก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมประสบแต่ความสำเร็จนะครับสมความปรารถนาตลอดฟูเฟื่องเหมือนกับข้าวฟูปลาฟูของเราวันนี้นะครับในชีวิตปีที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้นะครับสิ่งที่ไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ เริ่มใหม่ใครที่ยังไม่เริ่มเริ่มเลยครับยังไม่สายครับชีวิตเดียวมีค่ามากมันเร็วมากๆเลยนะครับปีหนึ่งเอาละครับดูแลตัวเองนะครับดูแลสุขภาพดูแลคนที่เรารักดูแลคนที่เรานับถือนะครับแล้วก็จริงใจซึ่งกันและกันวันนี้ ลาก่อนนะครับพบกันใหม่ปีหน้านะครับวันนี้สวัสดีนะครับส่งท้ายปีเก่าสวัสดีปีใหม่ครับ